ขายของไม่ดีใช่ไหมคะ ต้องใช้พุทธคุณของณเมตตาเป็นตัวช่วยค่ะ วันนี้จะรอดวงอย่างเดียวไม่ไหวแล้วนะคะ ขายของไม่ดีต้องใช้พุทธคุณของณเมตตาอย่างยันพลังตัวเลข 4289 นี้นะคะ ยันพลังตัวเลข 4289 นี้เป็นยันพลังตัวเลขที่เสริมในเรื่องของณเมตตา การค้าขายตำแหน่งหน้าที่การงาน หรือไม่งั้นก็ถ้าเป็นยันคาถานะคะพินแนะนำเป็นพุทธคุณของยันเศรษฐี ยันเศรษฐีนี้นอกจากจะเสริมในเรื่องของณเมตตาการค้าขายตำแหน่งหน้าที่การงานแล้ว ยังมีพุทธคุณเสริมในเรื่องของโชคลาภค่ะกระสร้างศาสตร์ตัวเลขนี้นะคะ จะมีพุทธคุณให้ครบจบในใบเดียวเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นณเมตตาจะเป็นโชคลาภซึ่งพุทธคุณต่างๆ เหล่านี้นะคะ เป็นพุทธคุณที่จะมาเกื้อมาหนุนมาค้ำมาคูณในเรื่องของการค้าขายการเงินการงานโชคลาภก่อนที่เกิดวันจันทร์วันอังคารวันพุธวันพฤหัสวันเสาร์และวันอาทิตย์ใช้กระเป๋าสตางค์ใบสีดำและเป็นมงคลเสริมการเงินโชคลาภและเสน่ห์เมตตาได้ดีมากๆเลยนะคะ